350,000ของผมเองนะอันนี้เล็กสุดเลย
ครับ อืมอืมเป็นไง
เรา
สามห้อง
ฮะ
3ห้อง <laughs> เราจะเห็นวิธี operate โรงแรมขนาดเล็ก
อืมอืม่
วาทำยังไงมันถึงจะ save cost และเป็นไปได้นะฮะ
อืมอืม
ผมยกตัวอย่างเช่น3ห้องเนี่ยเราจะ
ครับ
มีวิธี check in check out ไงที่ไม่ต้องมี front
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นเรารับเฉพาะ
อืม
booking guest
อืม
ใช่ไหมฮะแขกที่จองอยู่เนี่ย
ครับ
มันสามารถทำให้เราไม่ต้องเสีย front คนหนึ่งนั่งจ้องประตู 24ชั่วโมง
พอเรานัด
อ
เรารู้ว่าเราต้องมารับืแขกตอนกี่โมง
ม
ใช่ครับใช่
ก็นัดกันที่เหลือก็อาจจะทำงานอยู่ในออฟฟิศหรือว่าอย่างอื่นใช่
ครับ
เป็นปกติเลยใช่
ไหมใช้ชีวิตปกติอื่น
อืมอืมอืม
ใช่ครับใช่
เพียงแต่แบ่งเวลานัดหมายเนี่ยก็คือเหมือนมีแขกมาเยี่ยมบ้านแล้ว
ครับ
ใช่ครับใช่
เราก็ออกมาเจอเนี่ยครับ
ใช่ใช่
หมายถึงว่าคนฟังอยู่ที่ทางแฟนรายการเราเนี่ย อาจจะเห็นช่องทางอะนะ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าคุณวรพันธุ์ไม่มาพูดให้ฟังเนี่ย คนยังไม่น่าจะรู้นะ
ใช
ไอ้โรงรถในสตีฟจ็อบส์เนี่ย
่
อืม
<laughs> แทนที่ไป
การาจการาจคอมพานี
นะไอ้เมืองนอกเนี่ยมันมีใช่ไหมสตีฟจ็อบส์เนี่ยไปทำในการลาดเนี่ยไอ้การลาดก็เป็นบริษัทได้ก็เรียกการลาด
ครับครับ
เออ
company
ฮะ
ไอ้โรงรถบ้านเรา นะฮะถ้ามีเบนฝรั่งเนี่ยคุณก็ซอยห้องได้
ได้ครับได้
เออ
แต่ไม่ใช่ให้เพื่อนมาพักนะฮะ
ฮะ
3 ห้องเดียวบางทีแบบเพื่อนมาพักไม่อยากอยู่ข้างบนเนี่ยให้คนพักได้
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคนที่มาในต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ต่างประเทศครับ
มาด้วยแล้วได้เงินคืนหลายพันด้วยนะ
ครับครับแต่ว่าพอเราเปิดเนี่ยเราพบว่า เดี๋ยวนี้ รูปแบบไลฟ์สไตล์ของคนในเปลี่ยนนะฮะเรามีแขกไทยประมาณ
ครับ
15%
ครับ
อืม
แขกที่น่าสนใจเนี่ยเราพบว่าบางคนเนี่ยบ้านอยู่ลาดดำเนินแต่ว่าเดินมานอนที่โรงแรมเราก็มี
ถูกไล่จากบ้านนะฮะ
ฮะ
คือ
<laughs> เพราะอะไรเบื่อบ้าน
เบื่อบ้านหรือเปลี่ยนอารมณ์อะไรแค่นั้นเอง
อืมเปลี่ยนที่นอน
เปลี่ยนที่นอน
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนที่นอน
แค่นั้นเลยครับ
อืม
บางคนก็มาเที่ยวข้าวสารแล้วก็นอนตื่นเช้าไปไหว้
อืม
อืม
พระ
อืม
อ๋อ
มีหลายรูปแบบ
มันก็คือโปรแกรมการใช้ชีวิตและการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็มีรูปแบบที่หลาก
อืมอืม
มันพัฒนาไป
หลายขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ไกลเลยฮะ
อืมอืมอืม
ครับครับ
อืม
อืม
แล้วก็อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือว่ามีการสำรวจเนี่ยอาชีพทำ boutique hotel เนี่ย ได้รับความนิยมเป็นอันดับ2
เหรอลองจากอะไรฮะ
อืม
รองจากร้านกาแฟ
โอ
อ๋
้
เป็นอาชีพในฝันของคนหนุ่มสาว
อ
ใช่ไหมเพราะมันใส่ความเป็นตัวของตัวเองลงไปอยู่ในนั้นได้
โอเค อื
ครับครับ
เออได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยาก
ม ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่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 
ครับอันนี้ผมว่าน่าสนใจเพราะว่าอย่างธีมที่เราตั้งในเวิร์กช็อปครั้งนี้ครับเราตั้งไว้ว่า
ครับ
creativity
อืม
คือคุณทำโรงแรมเนี่ยคุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
ข้อ2นะ profitability คุณต้องรู้ว่าทำกำไรได้ยังไง
อืม
ข้อ3นี่สำคัญมากคือ sustainability
sustainability ยั่งยืนด้วย
อืม
ใช่
อืมอืม
จะเห็นว่ามันเป็น <coughs> แทบจะธุรกิจเดียว ในโลกเลยก็ตามเนี่ยที่มันเป็น CSR พร้อมๆกับเป็น business model ไปพร้อมๆกัน
อื
ตอบโจทย์ทุกทาง
ม
ตอบโจทย์มากครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์เจ้าของก็
อ่า
ครับ
พูดง่ายๆก็ดูเท่ดูอะไรมีนู่นนี่
ครับ
อืม
ดูเก๋ไก๋
ผมเป็นเจ้าของโรงแรมนะฮะ
ดูเท่นะ
เออ
เฮ้ยนี่เจ้าของโรงแรมนะครับผม 3ห้องเองอะ
อาจารย์ 3 ห้อง 3ห้อง
เต็มนะฮะ และรายได้เดือนนึงก็เป็นแสนดิ
ดีฮะอาจารย์คิดดูเจ้าของโรงแรม3ห้องศักดิ์ศรีนี่เท่ากับ4,000
ครับ
วาอาจารย์ นั่งโต๊ะเดียวกันนะอาจารย์
แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะโปรโมทคุณยังไง
ใช่ไหมแล้วก็นี่คือเป็นเรื่องของการสร้างความแตกต่างจริงๆเพราะ
ใช่
ใช่ครับใช่
ว่าแบบคือใช้สถาปัตยกรรมแบบไทยอยู่ในเมืองร้อนแต่ว่าออกแบบให้มันเย็นได้
ฮะ
ใช่ครับใช่
อะไรเงี้ยก็เลยเป็นข่าวได้อะไร
อ่า
ใช่ครับใช่
คนก็มาดูงานกันเพียบ
อืมอืม
ใช่ใช่
เลยนะ
อืมอืมก็นี่คือวันแรกเนี่ยไปดู10แห่งนี้
แยัง 10แห่งครับใช่ครับ
แล้วก็ยังไงฮะระหว่างนั้นคุณวรพันธุ์ก็จะเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ถามเจ้าของโรงแรม
ใช่ครับใช่
ชี้ให้ดูว่าอันที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วก็ปรับเปลี่ยนยังไงแล้วก็แต่งยังไงราคาเท่าไหร่คนไหนมาเข้าไหม
ใช่ ครับคือ
ดูให้ดูจุดอ่อนจุดแข็งของ10 boutique hotel ที่ได้รับการโหวต
ใช่ครับคือพอไปแต่ละแห่งก็จะมีเจ้าของมาต้อนรับและอธิบาย
ครับ
อืมอืมโอ
แล้ว
ซึ่งถ้าคุณไม่มาเวิร์กช็อปนี่คุณไปไม่ได้นะ
้
โอ้
ฮะ
เออ
ไม่มีไม่มาไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์เจอแบบเจ้าของ
ฮะฮะ
แน่นอน
แล้วเจ้าของอาจจะไม่พูดให้ฟังด้วยน
ใช่ ใช่
ใช่ใช่คือนี่เรารวมแล้ว
ะ
the best of the best 10แห่งด้วยกัน
งั้นก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณใช่ไหม
จริงๆเราเป็นเพื่อนพอรู้จักเพราะทำธุรกิจเดียวกันใช่
รู้จักกัน ในสมาคม
อืมเหมือนเพื่อนร่วม
ครับใช่เราก็
อืม
อาชีพ
มีการรวมกลุ่มกันรวมๆนะฮะ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
และที่สำคัญนะวันแรกเนี่ยเราจะพาไปดูโรงแรมซึ่ง ใช้ประโยชน์น้อยแห่งหนึ่งชื่อว่าโรงแรมไทยวารี
ครับ
อืม
อืม
นะครับอยู่ตรงแยกถนนดินสอนะฮะ
ครับ
เป็นโรงแรมที่ใช้ถ่ายหนังเรื่องอีติ๋มตายแน่
อีติ๋มตายแน่ที่โน้ตอุดมแต้พานิชเล่นนะฮะ
ที่คิดสว่างแจ้งเกิดนะฮะ
ครับ
เป็นฉากที่ถ่ายที่โรงแรมเนี่ยประมาณ3วินาที
ครับแต่คนจำได้
3 วิ
คนดูจำได้ป่ะก็ไม่รู้
เออ
แต่ผมจำได้เพราะรู้จักกับเจ้าของ
ครับ ไทยอะไรนะไทยพันวา
ไทยวารีครับ
ไทยวารี
เราจะพาไปดูโรงแรมเนี้ยแล้วให้ผู้อบรมเนี่ยลองดีไซน์ที่ว่าเอ้ยโรงแรมที่มัน underuse เนี่ย จะปรับให้มีราคาเท่าไหร่
อ๋อนี่คือจะไปเหมือน
อ
อัน
เป็น renovate
ืม
นี้คือ
อืม
โรงแรมเหรออื
เวิร์กช็อปจริงๆ
อืมอืม
ม
อันนี้คือส่วนที่จะ practice จริงๆคือหลังจากดูแล้วคุณลองมาทำเลย
ครับ
นะแล้วคืนนั้นก็แบ่งกลุ่มกินข้าวแบ่งกลุ่มทำงานกลุ่มกันนะฮะ
ครับ
อืมอืม
แล้วก็มาเสนอแผน
มาเสนอแผนในวันที่2
นะฮะซึ่งวันที่สองเนี่ยผมเนี่ย
อืม
จะเป็นหนึ่งในกรรมการด้วย
โอ้
ใช่ครับใช่
ผมจะดูในเรื่องการตลาด
เฮ้ยตีแตก
ครับ
ว่า
ตีแตก
ครับครับ
จะทำยังไงเพราะว่า
อืม
ใช่ครับ
บางคนทำแล้วการตลาดมันก็ต้องไปได้ด้วย
อ่า
ครับ
นะแล้วก็จะมีคุณวรพันธ์นี่ก็ดูเรื่องนี้แหละฮะเรื่องลงทุนโรงแรม
เรื่องลงทุนเรื่องการเลือกทำเลการซ่อมภาพรวมๆนะฮะ
นะฮะ แล้วก็มีท่านไฟแนนซ์
อืม
โอ้มีเยอะกูรูทุกคนเลยครับครับ
ทางธนาคารมาด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ครับ
นี่แบบครบเครื่อง
โอ้นี่หมายว่าสมมติว่ากลุ่มเป้าหมายนะฮะ
ครบเลยครับ
ที่น่าจะมาเวิร์กช็อปครั้งนี้คือใคร
อย่างแรกนะคือคนที่อยากลงทุนทำโรงแรม คือลงทุนทำโรงแรมมันใช้ตังค์เยอะนะอาจารย์เป็น5-6
ครับ
ล้านก็ถือว่าน้อยนะฮะ ดังนั้นก่อนที่คุณจะทำเนี่ย คือต้องท้าความนิดนึงว่าอย่างผมเป็นสถาปนิกนะฮะ
ครับ
บางทีเราอยู่ตรงนั้นเราเห็นตึก
อืม
ดีๆเนี่ยถูกทุบทิ้งแล้วทำตึกใหม่ๆที่ไม่สวยเลย
อืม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 
โอ้เราเสียดายเพราะว่ามันทำลายมูลค่าที่มันซื้อกลับมาไม่ได้
วินเทจ
อืม
มันต้องเหมือนกับไอ้นี่ใช่ไหมไอเอเชียทีคนะเขารักษาโครงสร้างเก่านะ
ใช่ครับ
อืมอืม
แล้วก็ไปทำใหม่ข้างใน
ใช่ใช่ตึกใหม่ก็ขายไม่ได้ราคาเพราะมันไม่มีสไตล์
ครับ
อืม
เราก็อยากจะให้บอกคนว่าให้มันมีวิธีทำธุรกิจ ที่ได้ทุกด้านพร้อมๆกัน
ครับ
ดังนั้นคนที่ควรจะมาอย่างแรกคุณจะทำโรงแรม ควรจะมาดูว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำกันยังไง
ครับ
ไปดูของจริงไปฟังเจ้าของมาพูด
ครับ
คุณโรสนะครับพระนครเล่นมาพูด
ครับ
บ้านดินสอมาพูดหลายๆแห่งจะมาพูดให้ฟัง
ครับ
นะครับ
สอง
สองก็คือคนที่ ยัง
อยากจะมีอาชีพเสริม
อยากจะทำอาชีพเสริม
แต่ว่าไม่มีโรงแรมไม่มีบ้านได้ไหมไม่มีม่านรูดไม่มีอะไรเก่าๆได้ไหมฮะแต่มีเงิน
ได้ ใช่ครับใช่ก็สามารถมาลงทุนได้
10ล้าน
นะครับเพราะว่าตรงนั้นนะก็มีทั้งคนที่มีตึกเก่า
ไม่สมมติว่าอย่างเงี้ยมีเงินมีมา10กว่าล้านอย่างเงี้ยหรือมี5ล้านเนี่ย
อืม
ครับ
มาเนี่ยแล้วมาบอกคุณวรพันธุ์คุณช่วยดูหน่อยได้ไหมว่าผมจะไปเช่าที่ไหนหรือผมจะไป อะไรที่ไหนที่จะเป็นโรงแรมได้
ได้ครับ ได้ครับเพราะตรงนั้นจริงๆที่ดินมีการเปลี่ยนมือค่อนข้างเยอะ
อืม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 
ครับครับ
ก็คือ คนที่ทำธุรกิจโรงแรมอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะฮะคนที่อยากทำธุรกิจโรงแรม
ใช่ครับ
โดยที่มีเนี่ยบ้านเก่าม่านรูดเก่าโรงเรียนเก่าหรือมีเป็นมรดกอะไรเก่าๆที่คิดว่าทุบไปเถอะ
อืม
แล้วก็เนี่ยแยกกับพี่น้องเถอะแยกย้ายกันไปแล้วกัน
<laughs> ใช่ครับใช่
คุณวรพันธ์บอกเฮ้ยอย่า
ใช่ครับ
ไอ้ที่บอกจะทุบเทิบเนี่ยมันเป็นมูลค่าสูง
มันท้องมันท้อง
แล้วคุณเป็นเจ้าของโรงแรมได้
ใช่ใช่ใช่
นะสามคนมาถามว่าอาจารย์ทำธุรกิจอะไรดีอะ
ใช่ใช่
มีเงินเท่านี้เท่านี้อ่ะผมก็บอกนี่ก็ธุรกิจเครือข่ายขายประกันอะไรคนก็บอกว่าอันนี้นะคนก็แนะนำนะติด
อืม
ครับ
เครือข่ายขายประกันเนี่ยวันนี้บอกว่าไอ้คุณทำธุรกิจโรงแรมสิ
ครับ อืมอืม
เออ
เพราะว่า AEC มาเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้สำคัญนะ
AEC มาเนี่ยโรงแรมมานะท่องเที่ยวมานะ
ใช่ไหม
ครับครับ
แล้วยุคนี้ถ้ามี social network มีอะไรพร้อมเนี่ยขอให้เป็นโรงแรมที่แตกต่างเถอะใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
นะฮะอันนี้ก็มีเงินก้อนหนึ่งไม่เยอะเยอะเท่าไหร่คุณลงรถคุณทำได้อ่ะ
เออ เออ
ใช่ครับ
คุณก็มาคุยกัน
ใช่
ครับ
อืม
คุณก็จะเป็นที่ปรึกษาด้วย
อืม
ใช่ครับใช่
นะวันนั้นก็เนี่ยผมก็เป็นกรรมการอยู่ด้วยก็ถามได้
ใช่ครับคือวันนั้นเนี่ยเราก็เชิญบรรดากูรูนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นคุณโอภาสก็ท่านก็เป็นนายกสมาคม graphic designer ไทย
ครับ
จะมาพูดเรื่องการสร้าง
อืม
branding โรงแรมการดีไซน์กราฟิกให้เห็นภาพทั้งหมด
อืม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 
ครับ
มีคุณบุญชาญซึ่งเป็น
ไม่ใช่บุญชัยนะฮะ
คุณบุญชาญ
ฮะไม่ว่างครับบุญชัยตอนนี้ฮะครับ
ครับครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องธุรกิจขนาดเล็กของ K-Bank ก็จะมาพูดเรื่องการเงิน
ครับ
โอ้
นะฮะ
มีแต่แบงค์มีแต่แบงค์อืม
และที่สำคัญเนี่ย ไฮไลท์ก็คือ session workshop ที่ผู้อบรมเนี่ยจะมา present หน้าห้อง
ครับ
อืม
แล้วก็เอาบรรดากูรูมีอาจารย์ธันยวัฒน์คุณบุญชันโอภาสมีผมเนี่ย
เอาไอ้แตกลากเหมือนไม่มีแตกอะ
นั่งคอมเมนต์ มัน ลากโมเดลนั้นเลย แล้วฟันธงแล้วว่าคุณเนี่ย
โรงแรมคุณผมให้แตกหรือไม่แตกครับเพราะว่า1 2 3 4
<laughs> ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่อันนี้คือไฮไลท์ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์
เออโอ้โห
เสร็จแล้วก็มีการมอบประกาศนียบัตรนะฮะโอ้มีอีกนิดนึงฮะ
ครับ
อันนี้แขกน่าสนใจมากคุณขาบสุทธิพงศ์สุริยะ
ครับ
เป็น food stylist ชื่อดัง ซึ่งเราเชิญแกมา
เรื่อง food and drink เงี้ย
บรรยายเรื่องการดีไซน์เมนูสำหรับ boutique hotel
อืม
ต้องมีของขายด้วยนะกำไรจากนี่แหละ
คือครบเลยครบเลยฮะ
food and drink นี่แหละใ
ใช่ครับ
อืม
ช่ไหม
และแกจะมาทำเมนูอาหารบ่ายให้เรากินด้วย
ครับ
อืมโอ้โห
ตอนบ่ายวันอาทิตย์ครบเลยครับ
ครบเครื่อง ครบเครื่อง
ครับครับ
อยากไปแล้วทำไงดีอ่ะ
<laughs> อาจารย์ต้องรีบนะเพราะจะเต็มแล้วนะครับ
เนี่ย เอาไปไหนทำไงดีอ่ะ
<laughs>
อยากไปแล้วนี่ผมจะได้ความรู้นะเดี๋ยวผมว่าจะไป
ไปดูวันแรกเลยนะ
ไม่เดี๋
ก็ง่ายๆนะฮะลอง search
ยวไม่ตื่นเต้นไม่
Facebook นะครับเปลี่ยนบ้านเก่าเป็น boutique hotel นะครับ
ครับ
หรือไม่ก็โทรศัพท์ถามนะครับที่เบอร์ 0896969896 ครับ
ครับ
นะครับ2เบอร์
089
ครับ6969896นะครับ
จดไปเลย
นะครับ
089ผมจดไปก่อน
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ02นะครับ
ครับ
6289799ครับ
อืม
นะฮะแต่ที่ง่ายๆก็คือ search เลยว่าเปลี่ยนบ้านเก่าเป็น boutique hotel ในเน็ตนะจะมีลิงก์ Facebook ขึ้นมาก็สามารถจะดู รายละเอียดได้ครับ
ก็คือถ้าเอาแบบสมัยใหม่ก็
นะฮะ
แล้วเข้าไปใน Google เลยไม่ได้เหรอ
ได้ครับได้
เข้าเลยเข้าไปใน Google บอกว่าเปลี่ยนบ้านใหม่เอ้ยเปลี่ยนบ้านเก่าให้เป็น
แล้วก็พิมพ์ว่า
boutique hotel
ใช่ครับ
ในนี้ก็จะเข้าไปก็จะเนี่ยผมเข้าไปดูเลยไหม
ขึ้นมาเลยครับ ครับครับ
นะฮะ
หรือง่ายๆก็คือตอนนี้ไม่มี Facebook เนี่ยจะมีโทรศัพท์มือถือก็กดเข้าไปเลยหมายเลข
ก็โทร089ครับ6969896นะครับ
หรือ 02
แล้วก็ 02นะครับ6289799
ครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็คนลงทะเบียนค่อนข้างจะเต็มแล้วนะฮะก็เรียนเชิญทุกท่าน
ครับ เหลืออีกประมาณกี่คนครับ
เหล
ไม่เกิน10คืน
อน้อยแล้วฮะก็เลยอยากเรียนเชิญว่าท่านที่สนใจก็ต้องรีบนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะ คือสำหรับท่านที่อยากจะลงทุน ทำโรงแรมในการที่มา attend workshop นี้จะทำให้ท่านเห็นภาพ
อืม
อืม
ทั้งหมด
ว่าทั้งหมดและท่านจะรู้ได้ว่าท่านเหมาะสำหรับธุรกิจนี้หรือเปล่า
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าในเวิร์กช็อปเนี่ยเราจะมีการพูดถึง วิธีการบริหารโรงแรมท่านจะทราบว่าอย่างเช่นถ้าท่านเป็นคนเกรง ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามองแต่ safety factor เนี่ย
ครับ
เราก็จะเรียนตรงๆว่าท่านไม่ควรทำธุรกิจนี้
อืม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 
อืม
ท่านก็ควรทำหอพัก
อืมอืม
ครับ
service apartment
โอ้แนะนำด้วย
เราจะแนะนำจริงๆนะฮะแต่ท่านที่จะทำโรงแรมเนี่ยอย่างแรกเนี่ยท่านต้องมีความคิดสร้างสรรค์
อืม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  ครับ
อืม
ท่านต้องกล้าที่จะมองมุมมองใหม่ๆจากทางธุรกิจ
ครับ
นะอย่าไปเยินตาม รอยเท้าของโรงแรมใหญ่
อืม
อะไรที่เขามีแล้วเราต้องมีนี่อย่าห้ามคิดแบบนั้น
คือจะตอบคำถามผมที่ผมโฆษณาซันทแน็กว่าโรงแรมคุณเจ๋งตรงไหน
<laughs> ใช่ครับ
มีอะไรใหม่
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าโรงแรม10แห่งเนี่ย ประหลาดมากนะพิสูจน์แล้วว่า
ครับ
ไม่มีใครตามโรงแรมใหญ่เลยสักคน
ก็
อืม
ไม่ได้ตามโรงแรมใหญ่ก็ไม่ใช่บูติก
ใช่ครับ
มันก็จะด้อยกว่าทุกด้าน
ไอ้บูติกแปลว่าอะไรที่มันแตกต่าง
อ่า
ใช่ใช่
ถึงว่าตามโรงแรมใหญ่แต่ว่าเราก็เป็นแบบเล็กใช่
ใช่
ใช่ครับใช่
ไหมไอ้ไทยว่าไอ้ไม่ใช่ไทยวารีไทยวารีนี่3 วินาที
<laughs>
ไอ้อะไรนะฮะที่แถว
ลอยละล่อง
ลอยละล่องฮะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งเด็กไปนะเดี๋ยววันหลังเนี่ยให้คุณวรพันธ์เนี่ยไปถ่ายเนี่ยเอาไปลง
โอ้ได้เลยครับ
GM Bit
โอ้ได้เลยครับอาจารย์
รูปสวยงามเลย
โอ้โห
ครับครับ
2 อัน
ครับครับ
เนี่ย
นะฮะเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวโรงแรมไหนสนใจเดี๋ยวผมจะไปนั่งคุยเพิ่มเติม
แจ่มเลยแจ่ม อืม
โอ้ได้เลยครับ
นะฮะแล้วคุณก็ <laughs> ไม่ได้ใช้ได้
<laughs> ได้เลยครับครับ
นะฮะแล้วมาสัมภาษณ์คุณอีกด้วย
ได้ครับได้ครับ
ในทำนองนี้นะฮะเอาละฮะท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ถ้าท่านผู้ฟังทำธุรกิจโรงแรมอยู่ นะฮะอยากเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับ โรงแรมคือพูดง่ายๆถ้าผมทำโรงแรมเนี่ยขนาดใหญ่หรือขนาดกลางเนี่ยเอาความคิดทางบูติกไปใส่โรงแรมใหญ่ก็ได้นะ
อ่
โอ้ได้ครับ
ใช่ไหม
าใช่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 
คุณสามารถจะทำ boutique hotel ในโรงแรมใหญ่ยังได้เลย
ได้
อืม
ใช่ไหม
ครับได้
สองท่านทำโรงแรมขนาดเล็กๆไม่ใหญ่นักดูบ้านๆมากๆเลย นะฮะอยากจะทำให้มันดู modern ทันสมัยฝรั่งก็มาพักเพิ่มมูลค่าก็มาได้
ได้ครับ
หรือว่ามีบ้านเก่ามีมรดกนะฮะมีที่ดินมีโรงเรียนมีแล้วเก่าจะขายทิ้งละคิดว่าไม่มีอะไรเนี่ยพ่อแม่โกรธพ่อแม่เลยให้ไปได้ยังไงเนี่ย
<laughs>
คุณวรพันธุ์บอกว่าเฮ้ยทองนะ
ใช่ครับ
มันต้องมีวิธีมีการมองมีการ transform เปลี่ยนให้ความรู้เรื่องไปดูโรงแรมให้ความรู้การเงินการตลาดทำเวิร์กช็อปเลย
ใช่ครับ
หรือคนที่มีเงินเนี่ย 4-5 ล้านหรือไม่กี่ล้านเนี่ยอยากทำอาชีพเสริม
อืม
ไม่รู้จะทำอะไร
ใช่
เป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันของวัยรุ่นคนรุ่นใหม่อันดับ2ลงร้านกาแฟร้านกาแฟเกิดไปแล้ว
อืม
จริงครับจริง
คุณมีร้านกาแฟในโรงแรมก็ได้
อืม
จริงครับ
ใช่ป่ะ <laughs> ไม่ได้เป็นไรเลยจากหรือคนที่ทำร้านกาแฟแล้วเบื่อละคนทำกาแฟก็ทำโรงแรมซะเลย
เออ
เล็กที่สุด3ห้องอ่ะ ทำจากรถ
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะฝากไว้นะฮะ
แล้ว
ก่อนจะจบ
เดี๋ยวผมเสริมนิดนึงยังมีมูลค่าเพิ่มแปลกๆนะฮะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นโรงแรมหลายแห่งเนี่ยถูกใช้พื้นที่ถ่ายหนังถ่ายละคร
โอ
ฮะซึ่งตรงนั้นเป็นวิธีการทำการตลาด
้
อันนี้ดีมาก
อืม
ครับ
แล้วเป็นรายได้ที่ดีและ PR อย่างดี
แล้วก็ได้ค่าเช่าเพียบเลยโอ้โห
นะฮะ
นะฮะ
อย่างของผมเนี่ยบางวันเนี่ยมีพวก photo workshop มาเหมา
ถ่ายรูปอะฮะ
ให้พริตตี้มานอนกลิ้งไปกลิ้งมาถ่าย
อ๋
อ๋
รูป
อ
อแล้วให้คนดูพริตตี้ตอนนอนกิ้งได้ไหมฮะอันนั้นเป็นรายได้พิเศษอีกอันนะฮะ
ดูได้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมมาโรงแรมผมเนี่ย
ครับ
มีชายฉกรรจ์อยู่ในโรงแรม3ห้องประมาณ60กว่าคน
โอ้โหไปดูพริตตี้ไต่ประไกใช่ไหม
รุ มถ่ายพริตตี้ที่นอนกลิ้งบนเตียงนะฮะ
ครับ ครับเขามาถ่ายโรงแรมคุณนะฮะ
มีบ่อย ก็ใช้ฉากโรงแรมเราเป็นฉาก
โอ้
นอนกลิ้งไปกลิ้งมาคนก็รุมกันถ่าย
อ๋อนี่กันแล้วบอกว่า มีธุรกิจให้ถ่ายทำได้ด้วยเช่นจะแต่งงานเช่นจะ
อันนี้ ได้ครับได้
เออ
ถ่ายหนังถ่ายมิวสิกวิดีโอหรือว่าไม่ทำอะไรอะให้คนดังๆเนี่ยมาถ่ายอินสตาแกรม
ใช่ไหม
ใช่
เออ
โปรโมทก็ได้
ครับใช่ ครับครับ
น่าสนใจอ่ะบอกเบอร์อีกทีครับ
ครับครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับโทรได้ที่ 0896969896 นะครับ
ครับ
แล้วก็ 026289799 ครับ
ครับหรือเข้าไปที่ Facebook นะฮะหรือเข้าไปที่ Google เขียนว่าเปลี่ยนบ้านเก่าให้เป็น boutique hotel
ใช่ครับใช่
2 วันนะฮะท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านนี้แล้ววันที่2มาเจอกัน
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ 24กับ25พฤศจิกายนนะครับ
นะฮะ ครับเหลือประมาณไม่เกิน10ท่านนะฮะท่านที่สนใจก็รีบโทรไป
ใช่ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณคุณวรพันธุ์ คล้ามไพบูลย์มากนะครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณโกวิทครับ
สวัสดีครับ